เอาละครับกลับมากันต่อกับ Battlefield 3 Mission Operation Q Longtail Q Lowtail นะครับใช่ไหม αι? อ่านงี้ด้วย <c oughs> <c oughs> ล่าก็โหลด Battlefield เป็นเรื่อยๆก็เข้าเกมโหลดนาน Uh, That's a nice story. I don't see how it connects. Can <coughs> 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 so. I draw you a map? <coughs> I Al Bashir was never there. That's why you went in. I see. And until this point, you didn't believe Al Bashir was affiliated with Solomon. There was no link. Just what I saw in Iraqi Kurdistan when I saw I've Salam. got a question. <coughs> Al Bashir was their JFK. <coughs> we should have left them where he was. You remember saying that? No. Who did? I don't know. Sure you don't. I bet you don't know who shot your CO either. Fuck you! Let's not forget the nature of a little interaction here. This is not a trial. You are guilty. I know how your fucking story ends! not here to manhandle him. Let him go. Now, as far as our treatment of him goes, our directives are very clear. I just want to get to the bottom of this, and I want to do it cleanly. Fine. Tell us how you found the nuke in Tehran. Hmm. ไหนลองบอกสิว่าทำไมถึงเจอนุกเจอระเบิดนิวเคลียร์ที่ทารานแปลถูกหรือเปล่าแปลไม่ทันเลยแล้วก็มีจุดกระพริบกระพริบเซฟวิ่งกระพริบยาวมันเป็นเมืองใหญ่ทิรานทิราน No yeah. gun trucks, yet. Yeah. Feels no. yeah. a figuring slowly, yeah. my brother. I need to check for the left. This is Haymaker. Up However, as about 300 hours, mm. forward elements of Colonel Garrison's regiment took to be bridge. This with Fishman and Haymaker in position to capture any structure housing strategic intelligence break. Your first objective is to go apartment complex beyond the canal. We will commence this all in one fight. ก็ปีดดอมเกตเลดี้หรือเปล่าพร้อมยังก็ปีแดดก็รับทราบแล้วน่าจะโอเคมิดเดิลเราต้องเดินทางต่อเราต้องไปแล้วเราต้องทำให้จบแบ็คเปิร์กไปตายกูกู ที่ข้างใต้กรแผงหินข้างล่างตามตังโตอยู่ก็จะพยายามไม่หันจอมันแหละวิญญาณจะอยู่แเซฟอี ไปเข้าไปเลยโอ้โหสัน่นวิ่เสีงยงหายอ๋อตายเฉยงง <150 m S 1> อ๋อแหลกแหลกเป็นเพลย์ต็อกตากไ่เลยนี่แหละใส่ดีด้วยอสู้เวอร,ร์กันจ้าเห็นคน ไหนดิะป็นมันเด็ดอ้าวยิงเฉยคลีดเดไหนไหนวะฮะเปกน,เนี่ละเอาไปเลยให้มาให้กลับไม่โกรงร้อยเปอร์เซ็นต์กระจายแล้วเราสองคนระเบิด้

วูยนี่แหละโหอาชันล้นเมอ,อ อ okay. อเอาเลยโอเคเอาเลยเนี่ยคืออะไรอ่ะคืออะไร ็อยู่ตรงนี้นะเนี่ยทำอะไรอะ Eliminate MG n มจีเนสไล่ลัง MG ็ียิงเลยนะโอ้ยจะไปแล้วทำไมเอสองมันอยู่ตรงเนี้ย สั่งรับรัแบแตลกดีหมูมานี่ว่ะเคลียจู่ตัวนี่อะไรใช้ปืนนี้ได้จะหมูไปแล้วนี่ มันจำเป็นต้องรีโหลดไอ้น้องไปได้ตั้งต้วิวดีแท็กเดอร์ชั o นจับให้ฟอลโล่อยู่นะอ้าวขึ้นนี่มารถโอ้ ไปเลยรถนี้สั่นมากเสียงดัง o อ,อ,อ,อ้ท่านเราต้องไปให้เจอเราต้องไปแล้วสภาพไม่ค่อยสู้ดีเซอร์

ตุดนมันระเบิดเบ็ดบืนลดได้แล้วใจเย็นดิแวะยิงก่อน โดนแม็กนีบแบบเล่นมุกเฉยมุกฝืดเลยเงียบโดนแม็กนีบเยอะรู้สึกวันนี้ไม่ตั้งได้แต่ใช่ไหมตั้งได้ไหมหรือตั้งไม่ได้ก็จะปฎิการแบบไซฟ์แลบ Y es polo, follow you mm. oh, oh, oh. Poden, poden, poden. ้เจ็บเจ็บเจ็บอ้าวโอ้เจ็บเจ็บเจ็บหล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 บหุยหมอบหมอบหมอบเพื่อนมอบเออนานแดงมดแล้ว ลองลีโหลดสิเนี่ยเก็บปืนนี้ไม่ได้ปืนเดียวกันมัน้งช่างมันน้อ๋อ oh, มันกระสุนปืนนี้ถูกเ,เสียงหายสติปลาป็น <c oughs> เอออย่างนี้ปีหน้อย่างนั้นปีไ,ไี้นะเนอ เจ็บเจ็บเสียง้อีเดียวเฮ้ยเกณนตอืมอืมป่ากลับไปได้เลยอืมยังม่ตั้งไม่ได้ไไดเก็บไ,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 ไม่ได้แต่ก้าว้อยนัดเทอเฟือนเฮ้ยอะไรวะ ยิงเงยเลยเนี่ยยิงเงยเลยฮะฮะยิงสัตว์ไปรถแม่งไม่ระเปิดเลยโอ้ยใจเย็นใจเย็น วใครอ่ะเฮ็ดช็อตเลยเลือดกระเด็นเฟมเลตกเอาเอาตายยังเนี่ยรถคันนี้มันยังไม่ระเบิดแต่ยิงไปไม่ระเบิดอ่ะนะเฟ็กซ์แท่งกิ๊ดเดฟโซเปีย

เราต้องหาทางจากที่นี่ Let's go Let's go ก็พุ่งขึ้นมาครับหายเลยก็ระเบิดดีจะ ใครจะโอ้ยมันเลยที่เขาซูนมาทำอะไรบางอย่างเฮ้ยเขาจะไไแงระเปิดกปักเลยเดียวไม่ไม่ยดิมนเลยโดนโอ้ยมาแล้ว โอ้หมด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 เฮ้ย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 เฮ e ยเฮ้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 ยเะ้ยเฮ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 ้ อุมระเบิดกูคันไห <c oughs> นใครจะไฟนี่ทไมล็อกป้าปก่อลล็อกยังจริงอเอ้ยเอ้าไม่โดนขับเร็วเกินขอเป้าจริงตูมเป้านิน่ง่เรียบร้อย

เจ็บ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 ไมตายแล้วโอ้ยไปเลยไปเลยตงอู้ๆจเย็นจเย็นเดี๋ยวมาเท่าแล้วเครียดโอเค อันนี้ไม่มีสะโสะดสีงนเดี๋ยวต้องชาร์จนี่มีไฟนี่ดีกว่ามีบูอยู่ทางหลงนะังเดินมาหน่ เนแถวนี้ก่อนไล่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 นอนเตะบันไดปุ๊บอ่ะหยิบเนี่ว่ะถึงเกมที่ปีบันไดเอื่อยมาก น้ำดีกว่าเอาวงลงบนโถแฝกขี้ไหมมีศพข้างหน้างจะขี้ไปออกออกออกเฮ้ยกระ้องเตะเตะติมติมแบบไม่มีเสียง,ง,งกังงกงงงงชด,ดชาปาคอ,อ,อ, <laughs> อตายนนกนมนกมันกันึกใชปูดิใชพอมว้อแเน่งตายบ่อยเอินเออ,เอ,อ โอ้โหยิงเป็ด้นยอ่เอ้สัตว์เตมเลยตกเฮ้ยไอ้แป๊บอัดไม่ได้มลุลนสห้องเลยมันขึ้นมันมันขึ้นมันขึ้นโอเวอร์อเว้ยไอ้มันยิงทะลุกจะมาเรายิงทะลุกไปจบเลยสัต ไอ้ของขึ้นยิงยังแม่เอ้าเฮี้ยปลาเบิด์ดิเอ้ยตีน่าอยู่ใครอยู่ใครชิบหายอะไรวะยิงยังเลยยิงนะพ่อแมะเอ๊ะไม่กูตายยังเด้อเออ

อะไรโตซะโตขี้บ้านำริมดีเดียวจี้อะไโอ้ตายหมดเ่ยยัมเอ้ายืนบังหาผู้มึงเหรอเอ้ายังยังจะบังอีกยังเอ่าวเฟรนด์ไฟเฮ้ยลุกลุกมัดลุกจังเลยย็ดแม่กูขึ้นเรื่อยเลยกหมอบแม่งเดี๋ยวกูเลือนหายก่อนเออ จบขู่มันน่เตียวฟลิปรู้มั้แม่งเฮ้ยเดี๋ยวต้องเก็บบุตรเก็บก่อนเารไหเดูคุณผู้ชมคุณผู้ชมงวะภาษาคุยอะไรเอาจะีค้างะฮะเป็นเล็กที่ทนิง กีบเดินดิเออกูรีบเนี่ยสักบ้านมึงพกชดกันนะเร็วไปทำเรีบทำเร็วกูรีบมองมอเลยฟังเสียงระบดเออนี่น้เอาทีวีเอเออ i i o e ต้องเกณฑ์อ่ะฮะฮะร เอ้ยข้างหน้าเฟนที่ฝ่ายไปกด tension on the line yep กระโดดป a ๊บกระโดดทีนึงอือไปยังจังทีีนึง แบกเบิร์ดเปรป้ไฟแฟชั่นแบกเบิร์ดกระปุกไฟแดงไปอืมทีเดียเดือดคิกโัวตายเบิร์ดแล้วก็ยิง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 โอ้ใจเย็นเย็นส่องไฟส่องไฟเอ๊ะที่บ้าได้มีไฟฉายเห้อส่องจังเลย เออล็งเล็งเล็งหัเออวเลยโอ้เจ็บยิงยิงอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวมึงโดนยิงทั้งเลยเฮ้ยไม่กูตายอีกแล้วแล้วกูเหนื่อยกูข้างหลังเนีมียิงน่ะเออเนี่ยปืนโผล่แล้วนี่เฮ้ยเออรู้ว่าใครนิ่โดดนง,งโดดข้ามไปเลยหินต้้งสูงกระโดดทำได้บ้า เหนื่อยไม่ใช่กระสุนเซมี่ะเก็บมาไม่ใช้เก็บมาใหม่ี่มีอ pues <Mm ่้ let's find out a c open the gate f r n o clear มันก็ค nah, ิวแล้วมึงไม่เห็นนะ What is Smell that? Smoke. Gordai. Let's get this door open. Do what I Huh? eh? Don't I'm doing it? God damn it, Teddy. Yeah. i in. Don't I'm doing it, eh? Holy shit. It's gold mine. It's an operations room. ตังเอเห i อฮยนี่แบงยังไหมเก็บตังไ้เยอะขนาดนี้แบงประชาชน้ดีวะฮะอันยมาเลยไอ้โ้ไปงานช่วยเออรีด อะไรเกิดฟังกงงงเลยสองคนยังไม่ขึ้นช่วยช่วยเออรูดายส์รู้ไม่อะไรคนบนเชียร์ะเบิดนิคเชียระเบิดต้องมีอันเดียวที่นี่ต้องมีสองอันไหมฮะเฮ้ยฉันหวังว่าจะต้องมาดูตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ย Oh shit! That's Albus Shearer! Oh, shit Who's the other guy? I don't know. Mm -hmm. yeah. yeah. can get the yeah. What about but the intel? No, no Let's the There's l l no get the Nuke and move. There's no time. the This is Misfit 13. Uh this is Atrocent. Misfit, to be WMD. Break, there may be more than one. 優... what are you working up? you reporting Oh, that not